สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มื้อนี้ก็เหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชม มาพอพบกันกับจินตนา Channel กะมีแนวมาฝากพี่ฝากน้องแต่เช้าค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้ฮานอยมัดรวมค่ะฮานอยมัดรวมของพ่อเสริฐค่ะ ของพ่อเสริฐเมื่อวานซึ่งมีข่าวดีค่ะคุณผู้ชม สำหรับผู้ที่ตามมาแล้วอาจจะเบื่อๆเนาะค่ะคุณผู้ชมตัวเลขบ่เข้ามา อ่า สอง สองมื้อเนาะค่ะคุณผู้ชมที่เบาๆเข้าตัวเดียวสินะคะคุณผู้ชมสี่น้อย ค่ะมื้อวานแตกทั้งบนทั้งล่างแตกทั้งสามตัวค่ะคุณผู้ชม เมื่อวานแตกสามตัวแล้วก็ ตัวจับคู่ให้นะคะคุณผู้ชม เขาว่ามันทุกหน่อยค่ะคุณผู้ชมเข้าทุกหน่อยเลยค่ะนะคะแล้วก็ยังมีสามตัวอีกค่ะคุณผู้ชมเข้าทุกหน่อยตั้งแต่เฉพาะกิจมาค่ะ สองหนึ่ง สองศูนย์ แปดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเข้ามานะคะคุณผู้ชมล่างมาล่างมาเรื่อยๆค่ะเข้าล่างเข้าล่างมาค่ะคุณผู้ชมแล้วก็มีเข้าบนค่ะ มีเข้าบน วี ไอ พี ค่ะคุณผู้ชม โอ้หมู่บ้านนะคะมวนค่ะคุณผู้ชมเข้าบนยังไม่พอค่ะสามตัวแตกเนาะค่ะมื้อนี้ก็มาฝากคุณผู้ชมเหมือนเก่าคือเก่าเหมือนเดิมค่ะตัวเลขแนวทางของพ่อเสริฐนะคะ นำมาให้เพื่อเป็นแนวทางค่ะแนวทางการคำนวณนะคะคุณผู้ชมมาจากสูตรล้วนๆค่ะบ่แม่นความบังเอิญค่ะคุณผู้ชมตั้งใจทำมาฝากคุณผู้ชมพยายาม ความพยายามของพ่อเสริฐค่ะ แม้มีเวลาน้อยค่ะคุณผู้ชม ไปทำงานกับเมื่อยมาแล้วเนาะค่ะเนาะก็ยังมาเอา อ่าคำนวณของฝากของตอนแนวมักของคุณผู้ชมเนาะค่ะก็เอามาฝากคือเก่า มื้อนี้สิเป็นจั่งใดหันไปเบิ่งนำกันค่ะคุณผู้ชม ซึ่งแตกมาแล้วก็หวังว่าคงจะม่วนต่อไปหน้าค่ะเดินดีคือที่ผ่านมาเนาะค่ะคุณผู้ชม เดือนที่แล้วเนาะค่ะคุณผู้ชมเดือนเมษาโอ้ยสนั่นหวั่นไหวค่ะ พอเดือนพฤษภามา ช่วงหลังกลางเดือนมาแล้วนะคะคุณผู้ชมรู้สึกเบาค่ะ แต่ก็มาเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องหวั่นไหวค่ะตามพ่อเสริฐไปนะคะคุณผู้ชมจินตนาก็มีหน้าที่เอามาฝากคุณผู้ชมคือเก่าค่ะเอามาฝากให้ดูเหมือนเดิมครับเอามาเป็นแนวทางให้คุณผู้ชมได้ไปตามน้อยที่พ่อให้มาค่ะเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี ค่ะคุณผู้ชม ค่ะไปเบิ่งแนวทางกันดีกว่านะคะคุณผู้ชมบ่เว้ามากเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าจังใดก็ต้องเอาฝากคุณผู้ชมอยู่แล้วค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามพ่อเสริฐก็จะรู้ดีอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะว่าแนวทางพ่อเสริฐ แน่นอนหรือบ่แน่นอนเนาะอ่าค่ะคุณผู้ชมกล้าแตกสามตัวขนาดนี้นะคะก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เอาค่ะคุณผู้ชมไปดูแนวทางกันได้เลยค่ะว่าสามตัวจะแตกอย่างที่ว่าจริงไหมดูของจริงดูหลักฐานได้เลยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็มีลาวพัฒนาก็แตกสามตัวเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม แปดห้าสามเนาะค่ะ สามตัวตรงๆค่ะคุณผู้ชม เอาค่ะไปเบิ่งแนวทางฮานอยกันเลยค่ะ ของวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ฮานอยมัดรวม สี่นอยค่ะคุณผู้ชม ฮานอยมัดรวม สี่นอยวันนี้ค่ะ เด่นเจ็ดรองสองกันหนึ่งค่ะ รูดเก้า เด่นเจ็ดรองสองกันหนึ่ง รูดเก้าค่ะ เก้าเฉพาะกิจค่ะคุณผู้ชมเป็นตัวรูด พิเศษรูดเจ็ดค่ะ ปกติรูดหนึ่ง วี ไอ พี รูดสองค่ะคุณผู้ชม แล้วก็จับคู่ให้สองตัวบนล่างไปกลับค่ะคุณผู้ชม สี่นอยเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี ค่ะ วันนี้พ่อเสริฐให้มาจับคู่ให้ สองห้าหกสอง ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เก้าเก้าสองสอง เจ็ดเจ็ดหกหก สี่สี่ห้าห้า ศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ด สามสามแปดแปด แปดเจ็ดสี่เจ็ด เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสองหนึ่ง เจ็ดศูนย์แปดศูนย์สามสอง แล้วก็เก้าสองค่ะ ทั้งหมดสี่นอยค่ะคุณผู้ชมไปกับเลือกตัวคู่ตัวเบิ้ลออกด้วยค่ะคุณผู้ชมเบิ้ลมีกี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เบิ้ลมีสิบคู่ค่ะคุณผู้ชมก็เหลือสิบสามคู่นะคะสิบสามคู่ ถ้าผู้ใดชอบเบิ้ลก็ลูดไปค่ะคุณผู้ชม แต่คนที่ไม่ชอบเบิ้ลก็เหลืออยู่แค่สิบสามคู่ค่ะไปกับบนล่างสี่นอยค่ะคุณผู้ชม ค่ะตัวเน้นเพื่อนให้สองห้าเก้าเก้า สองสองเจ็ดเจ็ดหกหก ศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ด แปดเจ็ดสี่เจ็ด เก้าเจ็ดสองหนึ่ง แล้วก็สามสองเป็นตัวเน้นค่ะแต่หมู่บ้านตัวเน้นเข้าแค่สองศูนย์กับสามศูนย์นะคะคุณผู้ชมเพิ่นเพิ่นเน้นให้แค่หาหกคู่หาคู่ค่ะเมื่อวานก็เข้าที่ตัวเน้นนะคะแต่ว่าตัวที่ไม่เน้นก็เข้าได้เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมนะคะแต่ก็ดูตัวเน้นไปด้วยค่ะอย่าเผลอค่ะคุณผู้ชมถ้าได้แตกสามตัวจะแตกไปต่อต่อไปค่ะคุณผู้ชมวันนี้จะเข้าทั้งโต๊ดทั้งตรงนะคะวันนี้นะคะคิดว่านะ ค่ะคุณผู้ชมสามตัวสี่นอยค่ะ อ่าสลับกันก็ได้ค่ะคุณผู้ชมตัดหัวตัดท้ายเนาะค่ะเพิ่นว่าเนาะสลับหัวสลับท้าย ก็ สั่งก๋วยเตี๋ยวรอได้ว่าซั่นค่ะคุณผู้ชม พอเสิร์ชบอกเนาะค่ะเนาะเอาค่ะ ผู้เพิ่นเป็นผู้คำนวณสูตรเพิ่นก็จะรู้เนาะค่ะเนาะเก้าสามสอง เก้าสองหนึ่ง เจ็ดศูนย์สี่ สี่เจ็ดเจ็ด หกสองสอง หกหกหก เจ็ดสองห้า สามเก้าเก้า เก้าสองแปด เก้าสองสองค่ะคุณผู้ชมสี่นอยค่ะ ตัดหัวตัดท้ายค่ะคุณผู้ชมสลับหัวสลับท้ายกันค่ะก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอะสลับสลับตำแหน่งกันค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ ขีดเส้นใต้ให้ก็คือตัวเน้นค่ะ เก้า สาม สอง เก้า สอง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด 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 สอง ห้า สาม เก้า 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 สอง สอง เป็นตัวเน้นค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตัวเน้นไม่ได้เข้าเสมอไปค่ะคุณผู้ชมตัวไม่เน้นก็มีก็มีโอกาสเข้าได้ค่ะ มือนี้เบิ้ลค่ะขนาดนี้จะมาไหมคะคุณผู้ชมกะสังเกตเอาเด้อค่ะคุณผู้ชมประหยัดทุนด้วยค่ะคุณผู้ชมประหยัดทุนด้วยค่ะมือนี้เนาะขอให้ปังทุกคนเด้อค่ะคุณผู้ชมที่เขามาเบิงช่องจินตนา Channel ค่ะแนวทางของพ่อเสริฐที่ให้มาขอให้ปังค่ะมือนี้ค่ะแต่ว่าอันนี้หลักฐานของเมื่อวานค่ะคุณผู้ชมแตกทั้งแปดทั้งสองทั้งแปดนะคะคุณผู้ชมแล้วก็สามตัวค่ะห้าสามศูนย์ค่ะคุณผู้ชมจังจังค่ะห้าสามศูนย์ค่ะห้าสามศูนย์ วี ไอ พี แล้วก็สามศูนย์ค่ะคุณผู้ชมสามศูนย์อ่าสองศูนย์ค่ะหนึ่งแปดค่ะคุณผู้ชมให้มาแปดหนึ่งหนึ่งออกหนึ่งแปดนะคะค่ะแล้วก็อ่าแปดหนึ่งเนี่ยมาสองเทือค่ะคุณผู้ชมเอาค่ะมื้อนี้ขอให้ปังเด้อค่ะคุณผู้ชมที่เขามาเบิ่งช่องจินตนา Channel จินตนากราบขอบพระคุณมากๆค่ะที่ติดตามที่กดไลค์กดแชร์ให้กับจินตนาเป็นกำลังใจอันสูงสุดเลยค่ะคุณผู้ชมจินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะคนที่จะมีกำลังใจไปต่อได้ก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมค่ะหากคุณผู้ชมให้ความสนใจหรือว่าให้กำลังใจนะคะคุณผู้ชมจินตนาก็จะไปต่อได้เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะจะได้ไม่ต้องท้อค่ะเมื่อเห็นคอมเมนต์แล้วก็เห็นคนที่เข้ามาดูค่ะขอให้ทุกคนมันๆปังๆเด้อค่ะคุณผู้ชมขอให้จับสิ่งไหนอันไหนขอให้สำเร็จทุกๆประการค่ะสวัสดีค่ะ